พ่อทำอะไรกับพี่ไทม์
เกรซลูกหายไปไหนมา
พ่อตอบผมก่อนดิ
งั้นแกก็ตอบมาก่อนว่าแกไปร่วมมือกับมันทำไม
ก็พ่อรู้ไงว่าพ่อกับแม่ทำอะไรไว้บ้าง ตอบผมได้ยังว่าพี่ไทม์อยู่ไหน
เกรซยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าเกรซกำลังโดนมันหลอกใช้
หลอกใช้พ่อไม่รู้อะไรเลย
เกรซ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 ออกไปคุยกับแม่ข้างนอกก่อน
ถ้าพ่อฆ่าคน ทำชีวิตคนอื่นเขาพังอ่ะ พ่อก็ต้องรับผิดชอบอยู่วะ
แกจะให้พ่อรับผิดชอบยังไง ที่กูทำเนี่ยก็เพื่อให้บริษัทอยู่รอด เพื่อให้มึงได้อยู่สุขสบายไงทำไมไม่สำนึกบุญคุณของกู
สำนึกเหรอ ให้สำนึกในความชั่วของพ่อเหรอ ผมจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก
เกรซ เกรซเกรซเกรซกลับมาเดี๋ยวนี้นะกลับมาขอโทษพ่อเดี๋ยวนี้นะเกรซ
มึงลูกกูหรือเปล่าเนี่ย